วันนี้เป็นวันที่ 13 กันยายน ไม่ใช่เพื่อนๆ 13 ตุลาคม 2566 เนาะ พูดผิดอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้ <laughs> เห็นวัวนอนก็เลยงงเนาะเพื่อนวันนี้นอนแต่เช้าเลย ทั้งเจ้าของทั้งวัว ทำไมนอนแต่เช้าจัง <laughs> นี่นอนอยู่ในป่าเพื่อนที่โล่งกว้างตัวนี้เนาะนอนแต่เช้าเลยทั้งวัวทั้งเจ้าของวันนี้ แปลกๆอีกแล้ววันนี้วัวนอนหมดเลย สงสัยวัวรู้ว่าเจ้าของเหนื่อยก็เลยนอนก่อนไม่เดินเนาะ ยังไม่เดินให้เจ้าของพักก่อน <laughs> นอนเลยวันนี้นอนเลยแต่เช้าเลย นอนแต่เช้าเลย เราไม่กล้าเดินไปใกล้นะเพื่อนเดี๋ยววัวจะตื่นวัวจะเดินไปอีกเนาะวัวจะลุกขึ้นแล้วเดินไปอีกเรายืนถ่ายอยู่ตรงนี้ก่อนห่างๆนิดหนึ่ง บางตัวก็ไม่นอนบางตัวก็ยืนอยู่เนาะ งงเหมือนกันเนาะเพื่อน วันนี้เราบอกไม่ถูกเลยเพื่อนว่าทำไมวัวถึงนอนแต่เช้า <laughs> นอนในป่าแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ยทำไมเนาะเป็นไร <laughs> นอนพักเหรอ เดินไปฝั่งไหน ไหนเจ้าของหายไปไหนแล้วโอ้ยังนอนอยู่ที่เดิม แล้วเราจะเดินไปถ่ายฝั่งไหน <laughs> ว่าเขาจะตกใจไหม ไม่ต้องตกใจเด้อ เห็นทุกวันไม่ต้องตกใจเด้อเอเบ <laughs> วัวตัวนี้วัวฝูงนี้ไม่ตกใจเลยเพื่อนนี่ เดินมาใกล้ๆก็ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะมองดูมืดๆนิดนึงเด้อเพื่อนๆเพราะเป็นวัวสีน้ำตาลเนาะ นี่นอนอยู่ข้างๆร่มไม้ตรงนี้ ใต้ร่มไม้เนาะ นี่เป็นวัวเยอะหมดเลยเพื่อนเป็นฝูงใหญ่เลย นอนอยู่ตอนนี้ เขานอนเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้นอนเพื่อนเวลาเขานอนพักเนาะ นอนพักอยู่ตรงนี้ วัวกลุ่มนี้แสนรู้มากเลยเพื่อนถ้าเจ้าของไม่ไปเขาก็จะนอนพักก่อน เจ้าของก็จะนอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ อย่าลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องตกใจเนาะ ถ้า บางตัวไม่ไปบางตัวนอนอยู่แบบนี้ ตัวที่จะไป ตัวที่ไม่นอนเขาก็ไม่เดินไปเนาะเขาจะยืนอยู่อย่างนั้นแหละเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น ยืนรออยู่อย่างนั้นเลยเพื่อนเนาะ ส่วนมากก็จะนอนใต้ร่มไม้เนาะบางตัวก็นอนตากแดดเล่นๆเนาะเพื่อน ตรงนี้ก็จะร่มๆนิดหนึ่งเนาะต้นไม้เยอะ เต็มไปหมดเลยเพื่อน วันนี้ให้ชมบรรยากาศวัวนอนเนาะเพื่อนบรรยายไม่ถูกเพื่อน เคยเห็นแต่วัวเดินกินหญ้าแต่วันนี้ไม่เดินเนาะนอนอยู่ น่าจะเป็นวันศาสตร์เพื่อนวันนี้ วันศาสตร์เขมรเนาะ <laughs> พูดตามภาษาท้องถิ่นของเราเนาะ ไม่รู้เรียกว่าวันอะไรแต่เป็นวันไหว้บรรพบุรุษเพื่อน บางคนก็มัวแต่เตรียมข้าวของอาหารมา เซ่นไหว้บรรพบุรุษ ของที่ไหว้ก็จะเป็นของ ที่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องที่ ล่วงลับไปแล้วเนาะเพื่อนที่เคยกินอะไรก็จะไหว้อันนั้นเนาะ ของที่ทันสมัยอาจจะไม่รู้จักเนาะเพื่อนคนสมัยก่อนก็เลยต้องใช้ของแบบโบราณเนาะเพื่อน ข้าวของที่กินก็เป็นแบบสมัยก่อนเนาะ กินอะไรก็ไหว้อันนั้นเนาะ นอกเรื่องนิดหนึ่งเด้อเพื่อนเพราะว่าเป็นนี่เป็นวันสำคัญเนาะ วัวควายก็จะไม่ค่อยมาเนาะวันนี้ อันนี้เราถ่ายฝูงเดิมเนาะครับต้องมาเลี้ยงทุกวันอยู่แล้วเพื่อน ร้านค้าร้านขายเขาก็จะไม่ค่อย ส่วนมากก็จะหยุดบ้างเนาะเพื่อนเพราะว่าเป็นวันสำคัญเนาะบางคนก็กลับต่างจังหวัด ส่วน ทุกวันนี้ก็คนกลับจากต่างจังหวัดเยอะเนาะเพื่อนมา บ้านเกิดเนาะ นี่ เราคิดว่าวัวจะไม่ออกมาแล้ววันนี้เพื่อน แต่เราบังเอิญมาเจอพอดีเนาะเพื่อน วัวนอนอยู่ตรงนี้ กลางป่าเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่โล่งเนาะเพื่อนที่โล่งมากเลย เป็นบรรยากาศดีมากเลยเพื่อน พื้นป่าก็จะโล่งมากตรงนี้เพื่อนเดินได้ง่ายๆเนาะ มองไปแล้วก็มองชัดๆเลยเพื่อน ทั้งลูกวัวทั้งแม่วัวทั้ง มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เต็มไปหมดเลยเพื่อนนี่ พากันนอนเล่นๆเนาะเพื่อน นอนสบายๆวันนี้ รู้สึกว่าเขาจะใจเย็นมากเลยเพื่อนวันนี้ วัว เขาไม่เดินไปไหนเนาะ นอนพักผ่อนตรงนี้ โอ้ยเยอะมากเลยเพื่อน นอนเล่นสบายจังเลยวันนี้ ตรงนี้ก็ฝนไม่ตก2 วันเนาะเพื่อน ตรงนี้ก็จะสูงนิดหนึ่งฝนไม่ตกน้ำก็จะแห้งนิดหนึ่งเนาะ วัวก็นอนได้เพื่อน นอนเล่น วัวกลุ่มนี้ไม่ตกใจเพราะว่าเราถ่ายประจำเนาะเพื่อน นี่เราเดินมาเกือบถึงตัววัวแล้วเพื่อน เขาไม่ลุกเลยเพื่อนเขานอน วัวเขาก็นอนอยู่เหมือนเดิมเนาะ นี่ ถ่ายใกล้ๆเลยเพื่อนใกล้ๆตัววัวเลยเพื่อนตรงนี้ เขาไม่ตกใจเลยเพื่อน วัวตัวนี้เกือบจะจับเดินไปจับตัวเขาได้เนาะเพื่อนนี่เดินไปแตะตัวเขาได้เขาไม่ตกใจเนาะ เพราะว่าเราคุ้นเคยกับเขาเนาะ นี่ ลุกขึ้นแล้ว <laughs> ตัวสีแดงลุกขึ้น จะมาหาเหรอจะเดินมาหาเหรอ เอา จะเดินมาหาป่ะตัวสีแดง ไปไหนเข้าใต้ต้นไม้ป่ะ โอ้ เดินไปฝั่งนู้นไปกินหญ้ากับเพื่อนบ่เพื่อน2-3 ตัวนะกินหญ้าอยู่เนาะไม่ยอมนอน เดินไปแล้วตัวสีแดงเดินไปแล้ว นอนไปนอนไป นอนให้สบายเด้อนอนเล่นๆวันนี้ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตรงนี้เป็นร่ม มีร่มไม้เนาะ นอนเล่นกลางป่าที่โล่งกว้างกลางป่าเนาะตรงนี้ เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลยเพื่อน ในป่าก็จะสะอาดมากเลยเพื่อนตรงนี้ เกือบจะนอนเล่นได้เลยเพื่อนตรงนี้ เป็นพื้นป่าตรงนี้เกือบจะนอนเล่นได้เลย เจ้าของวัวก็นอนเล่นกับพื้นป่าเลยตรงนี้เพื่อนแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นที่โล่งเป็นทุ่งหญ้าแบบไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่เพื่อนแบบ แต่ก็ไม่ถึงดินเนาะเพื่อนๆจะมีหญ้าขึ้นเล็กๆขึ้นมา ตามพื้นป่าเนาะสามารถนอนได้เลยนี่เพื่อน ตรงที่วัวนอนตรงนั้นก็จะโล่งเนาะนอนได้เนาะเพื่อนนี่ นอนไปก็จะไม่ถึงดินเนาะ สวยงามมากเลยบรรยากาศธรรมชาติเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆตอนเช้าๆแบบนี้ เจ้าของวัวเริ่มจะ ปลุกวัวให้ลุกขึ้นแล้วตอนนี้ ให้วัวเดินกินเนาะ นอนพักมาเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ ให้ไปไหนจะให้ไปไหน ให้ลุกแล้วบ่ จะให้วัวลุกขึ้นเหรอ นอนกี่ชั่วโมงแล้วนี่ นอนนานแล้วยัง มาตอนกี่โมง ทำไมวัวอยากนอนวันนี้ เจ้าของอยากนอนด้วยไหม <laughs> สงสัยวัวรู้ว่าเจ้าของอยากนอนวัวก็เลยนอน ให้เจ้าของพักนิดหนึ่ง <laughs> ฝั่งนี้ก็สองสามตัวก็พักกินหญ้าอยู่ไม่นอนเนาะ ฝั่งนู้นก็เป็นควายเพื่อน มองไปเห็นไกลๆ นอนเหมือนเดิมนอนนิ่งเหมือนเดิม ไม่ไปไหนลูกวัว ตัวเล็กๆก็นอนเหมือนเดิมตัวใหญ่ก็นอนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คนเลี้ยงวัวด้วยเพื่อนๆวันนี้ ให้น้องวัวด้วยวันนี้นอนพักผ่อนเนาะ อ้าว ทำไมตื่นขึ้นมาก็ <laughs> ไม่กินหญ้าเหรอ ลุกแล้วฝั่งนู้นลุกมาแล้วเดินมาแล้วก็เดินมาหากล้องเลย <laughs> คุ้นเคยมากวัวกลุ่มนี้เพื่อน ตัวสีขาวสีแดง เยอะมากเลย